ดถึงวันนี้ก็คือว่า บวรนี่แหละ ในพุทธศาสนานั้นนะถ้าพ่อญาติโยมเข้าใจในถึงเรื่องหลัก ของคำว่าบวรแล้วก็คือเรื่อง การช่วยเหลือ การสงเคราะห์การอนุเคราะห์ สงเคราะห์กับอนุเคราะห์คนละเรื่อง ถ้าสงเคราะห์เนี่ยคือผู้ตกทุกข์ยากไร้ ถ้าอนุเคราะห์เนี่ยคือความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ ผู้ที่ ขาดแคลนในบางส่วน นะ ส่วนอุปถัมภ์ก็คือดูแลบุคคลที่ มีคุณค่าควรแก่การเคารพ อย่างเช่นวัดวาอาราม ครูบาอาจารย์ผู้ที่เขามีความรู้ ในเรื่องธรรมะในเรื่อง คุณธรรมในเรื่องการงานกิจการต่างๆนะ นี่แหละเป็นส่วนหนึ่ง นะ ในลักษณะของการใช้ประโยคการใช้คำบางท่านยังใช้พูดไม่ถูกเลย อุปถัมภ์ นะอุปถัมภ์อุปถาก หรือสงเคราะห์มันคนละส่วนกัน ถ้าแยกดีๆเนี่ย มันคล้ายกันก็จริงแต่การใช้คำพูดในส่วนนี้ จะแตกต่างกันออกไปในสถานะของบุคคลนั้นๆนั่นแหละคุณโยม เพราะจริงๆส่วนมากแล้วก็การทำบุญทำกุศลอย่างนี้ นะ ในส่วนที่เราพูดถึงวันนี้ นั่นแหละ ก็คืออะไร ก็คือการสงเคราะห์การอุปถัมภ์ ในเรื่องต่างๆที่วัดนั่น กับบ้าน จะต้องร่วมด้วยช่วยกัน นะ เกิดเป็นความรักความสามัคคีทำให้เกิดวัฒนธรรมประเพณีจัดกิจกรรม ร่วมด้วยช่วยกันเหมือนกับบ้านเราหมู่บ้านโนนงาม ตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ทุกปีถ้าเป็นงาน เกี่ยวกับ วันคล้ายพระราชสมภพของ พระราชวงศ์ทุกพระองค์ทั้งพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่10และก็ รัชกาลที่9ทั้ง รัชกาลที่ องค์ปัจจุบันนี้ทั้งหมดทั้งมวลในพระราชวงศ์ทุกท่านด้วย นั่นแหละเพราะอะไรการจัดกิจกรรมการ แสดงออกถึงความจงรักภักดีในสถาบันทั้ง3สถาบันก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะ สถาบันสิ่งที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจของเราทำให้ สังคมนั้นน่ะ ไม่แตกแยก นะ เพราะฉะนั้นแล้วสังคมแตกแยกเพราะอะไร เพราะความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เกิดอะไร เกิดความอิจฉาริษยากันเกิดขึ้น บอกง่ายๆบ่ต้องไปอิจฉากันดอก บ่รอดกันจักคน สิบ่ยากดีมีจน สิเก่ง สิปึก ตายคือกันเบิด สุดท้ายไม่รอดกันสักคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เราต้องช่วยกันสนับสนุนเหมือนกับอย่างที่เราพูดถึงว่าบวร นี่แหละ บวรก็คือบ้านวัดโรงเรียนนี่แหละ นะ วันนี้เราพูดถึงเรื่องบวรคือความรักความสามัคคี ในทางพุทธศาสนาทำให้มีกิจกรรม วัฒนธรรมประเพณีต่างๆเกิดขึ้น ถ้าไม่มี กิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีเกิดขึ้นเนี่ย น้อยนักน้อยหนาที่คนได้จะได้พบปะพูดคุยกัน นะ เพราะว่าต่างคนต่างทำงาน นะเลี้ยงชีพตัวเองเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่แหละ เมื่อมีบุญประเพณีเกิดขึ้นเราจะได้มาพบหน้าพบตาพบปะเป็นยังไงบ้างเนาะหมอเป็นยังไงบ้างเนาะหมู่เป็นยังไงยายเป็นยังไงแม่เป็นยังไงลูกเป็นยังไงหลาน ที่จะได้มาถามกันตรงในงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะ เขาเอิ้นว่ามาตุ้มมาโฮมกัน มาตุ้มมาโฮมหมายถึงมารวมกัน ทำให้เกิดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเกิดขึ้นนี่แหละ สิ่งสำคัญที่สุดของสังคมมนุษย์ก็คือการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ช่วยกันพัฒนาในสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไม่ต้องไปทำ นั่นแหละ จะยากดีมีจนยังไงสุดท้ายใช่อยู่มันก็ตายแต่ถ้าเราทำในสิ่งไม่ดีนั้นนะ เราทำผิดศีลธรรมทำผิดกฎหมายก็เกิด ความเขาเรียกว่า